วันนี้นะคะแต่จะมาสอนสาวๆ ไปแอ๊วเอินหนุ่มญี่ปุ่นกันค่ะ เราจะเรียนประโยคการชมหนุ่มญี่ปุ่นว่าเอ้ยหน้าตาดีหรือว่าหล่อยังไงนะคะ ไปชมคลิปนี้กันเลยค่ะ ただいま Japan Station ภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะแต่เน้นเป็นพิเศษนะคะ เป็น special คลิปเลยนะคะสำหรับสาวๆนะคะที่ต้องการหยิบยืมภาษาญี่ปุ่นนะหยิบยกภาษาญี่ปุ่นบางประโยคที่ใช้ในการแอ๊วเอินหนุ่มญี่ปุ่นนะคะ คือแน่นอนมันอาจจะไม่ไม่แบบไม่สามารถที่จะไปแอ๊วเอินได้แบบตรงๆอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่วันนี้เราจะเรียนวิธีการบอกหนุ่มญี่ปุ่นว่าหล่อจังเลยอะเป็นภาษาญี่ปุ่นกันค่ะ ในภาษาญี่ปุ่นนะคะคำศัพท์ที่มีความหมายว่าหล่อหรือว่ารูปร่างหน้าตาดีนะคะที่เน้นนะคะเน้นใช้กับคุณผู้ชายนะคะหรือบอกผู้ชายนะคะว่าเอ้ยรูปร่างหน้าตาดีหล่อเนี่ยเขาจะใช้คำว่าかっこいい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 นะคะมันจะมีความหมายว่ารูปทรงดี งานดีประมาณนั้นนะคะ คราวนี้ไอ้คำว่าかっこいいนะคะ วิธีการใช้ก็ง่ายๆนะคะอย่างที่ไตบอกเติมคำว่า des เข้าไปท้ายประโยคก็กลายเป็นคำที่มันสุภาพขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะมีความหมายว่าหน้าตาดีจังเลยอะค่ะ ประมาณนั้นนะคะ ก็จะเป็นかっこいいですかっこいいですนะคะ ซึ่งไอ้คำว่าかっこいいเนี่ยด้วยความที่มันแปลว่าทรงดี รูปลักษณ์ดี หน้าตาดีหล่อนะคะ มันสามารถที่จะเอาไปใช้บอกรูปลักษณ์ของอย่างอื่นได้ด้วยนะ ไม่ใช่แค่ผู้ชายอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ มันมีความหมายคล้ายๆกับว่าเอ่อออกแนวเท่ๆอะไรประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะมันสามารถไปใช้กับพวกรถได้ สมมุติเราเห็นรถสปอร์ตแบบโหมันมันเท่อะมันดูหล่อเชียวอะไรประมาณเนี้ยเราก็สามารถใช้คำว่าかっこいいได้นะคะ อย่างเช่นบอสเราถอยรถใหม่มาแบบรถสวยมากประมาณนี้เราเห็นปุ๊บเราก็โหかっこいいですแบบเนี้ยก็ได้นะคะ ก็หมายความว่าเราชื่นชมรถเขาว่าเฮ้ยรถเท่จังเลยอะค่ะ ประมาณนั้นนะคะ คราวนี้นะคะคำคำเดียวกันประโยคประโยคเดียวกันนะคะ นอกจากบอกรูปลักษณ์ลักษณะแล้วเนาะมันสามารถใช้ในบริบทที่แบบมันเท่อะสมมติเขาทำอะไรสักอย่างแล้วรู้สึกว่าโหแบบดูเท่ขึ้นมาทันทีอะไรเงี้ยค่ะเหมือนภาษาไทยเลยว่าเฮ้ยเท่ว่ะอะไรประมาณนั้นที่ไม่ใช่รูปลักษณ์อะค่ะเป็นพฤติกรรมที่เขาทำแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยหล่อขึ้นมาทันทีอะไรเงี้ยค่ะก็สามารถใช้คำว่าかっこいいですได้นะคะ คราวนี้ถ้าคำว่าかっこいいนะคะมันเสียงยากฟังยากจำยากนะคะแถมให้อีกหนึ่งคำละกันเนาะที่เป็น คำง่ายๆนะคะ แล้วญี่ปุ่นก็ใช้เหมือนกันก็คือคำที่มันทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือคำว่า handsome นั่นเองนะคะ handsome ภาษาอังกฤษมันจะแปลว่าหล่อถูกป่ะ คราวนี้ถ้าเราจะสวิตช์มันเป็นสำเนียงภาษาญี่ปุ่นนะคะ ใช้ handsome ได้เหมือนกันเนาะแต่ต้องเปลี่ยนเสียงให้มันเป็นเสียงสำเนียงภาษาญี่ปุ่นนะคะ ก็เป็นคำทับศัพท์ภาษาต่างประเทศเนาะที่ญี่ปุ่นก็ใช้เหมือนกันนะคะ มันจะออกเสียงว่า ฮันซามะ ฮันซามะก็คือ handsome นั่นแหละ เพียงแต่ว่าเสียงเขาน้อยเนาะแทนที่เขาจะออกเป็น handsome handsome เขาก็เลยจะต้องออกเป็นฮันซามะ ฮันซามะนะคะ มีความหมายเหมือนกันเลยนะคะ แปลว่าหล่อนั่นเองนะคะ ลักษณะการใช้ก็เหมือนกับคำว่าคาโคอินะคะ เติมเดสเข้าไปท้ายคำว่าฮันซามะก็จบแล้วนะคะ สามารถใช้ได้เหมือนกัน วันนี้เอาง่ายๆ สั้นๆ แค่นี้นะคะ ถือว่าเอาใจสาวๆ สายญี่ปุ่นละกันเนาะ แต่ก็ไม่รู้ว่าประโยคแบบนี้มันจะเอาไปใช้ตอนไหนได้นะคะ อาจจะใช้แอ๊วเอินแบบเชิงหยอกล้ออะไรประมาณนี้ได้ เชิงจริงจังก็คงใช้ไปได้เนาะ ใช่ไหม คิดว่าใช่เนาะ สุดท้ายนะคะ ภาษาคือการเลียนแบบนะคะ บางครั้งเราก็ต้องสร้างบรรยากาศให้เราแบบเอออยากที่จะพูด อยากที่จะใช้มันนะคะอย่างเช่นประโยคเมื่อสักครู่ที่แต่สอนไปนะคะ ถามว่าในชีวิตจริงมันจะใช้ได้ไหมมันก็อาจจะไม่ได้ใช้อะไรได้ขนาดนั้น แต่ว่าเราก็จำไว้ก็สนุกสนานเฮฮานะคะ เจอญี่ปุ่นเราอาจจะไปแอ๊วเอินแบบด้วยความขำๆอะไรประมาณนี้ก็ได้เนาะอย่างน้อยจำไว้ก็ไม่เสียหลายอยู่แล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย มาตาเน